ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ไปดูกันแล้ว ไปไปลาบินไปดูสิ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาแล้วนะคะกับรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้อยากให้ทุกคนมีความสุขกับทุกเรื่องราวจริงๆวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นคู่พ่อลูกที่ไม่เคยออกรายการไหนมาก่อนเลยค่ะมาคุยแซ่บโชว์ที่แรกเลยแต่ก่อนอื่นเราต้องมาอัปเดตคดีของคุณแตงโมกันสักนิดนึงนะคะอย่างที่เราทราบกันค่ะเมื่อวานนี้ทนายกฤษณะนะคะอดีตทนายความฝั่งของคุณแม่ตอนนี้นะกลายเป็นหัวหน้าคณะทำงานทีมทนายความโดยมีท่านสสเต้มงคลกิจนะคะแต่งตั้งขึ้นเพื่อติดตามคดีคุณแตงโมแล้วเห็นว่าเจอหลักฐานใหม่เป็นคลิปสำคัญค่ะเขาบอกว่าอาจพลิกเป็นคดีฆาตกรรมแล้วก็เจอผ้าขาวที่หลายๆคนตามหากันอยู่ด้วยนะคะและอีกหนึ่งคนค่ะที่เคลื่อนไหวนอกจากจะมีเรื่องของการติดโควิดของครอบครัวแล้วด้วยนะคะก็ออกมายืนยันอีกคนนึงค่ะว่าจะไม่ปล่อยคดีแตงโมง่ายๆค่ะก็คือคุณทนายรณรงค์ซึ่งวันนี้อยู่ในสายกับเราด้วยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตหลายๆเรื่องราวกันสวัสดีค่ะคุณทนายรณรงค์
สวัสดีครับ ผมรณรงค์แก้วเพชรครับ
สวัสดีค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับการรวมทีมกันกับท่านสสเต้เพื่อติดตามคดีเนี่ยเรื่องนี้เห็นว่ายังไงคะ
อืม ผมว่ามันจะได้เรื่องไหมนะจะต้องไปรอดูผลงานนะครับ ต้องรอดูผลงาน
ค่ะ
พอล่าสุดของล่าสุด แล้วก็พีคสุดๆอีกทีนึง เหมือนกับจะเป็นเรื่องหักเหลี่ยมโหดเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ จากกรณีอันหนึ่งที่
ค่ะ
ทนายกฤษณะทนายของคุณแม่คนแรกเนี่ยนะ ออกมายืนยันตอนแรกเนี่ยบอกว่ามีคลิปเสียงหน้ารถที่บอกว่าเป็นคลิปการคุยกันของคุณโบทีเค กับคุณกติก และมีการสารภาพมาเลยว่าวันนั้นทำอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
ต่อไปต่อมานะก็ทางทนายเดชาอีกเหมือนกัน แล้วทางคุณแม่ก็ออกมาพูดเหมือนกันบอกคลิปนั้นน่ะมันไม่มีเสียง
อืม
มันมีแต่ภาพ จนล่าสุดเนี่ยนะครับ มีสำนักข่าวสำนักหนึ่งเขาก็ไปถามไปขุดคุยไปว่าที่ทนายกฤษณะไปได้ยินมาเนี่ยมันมาจากไหน
ค่ะ
จนสุดท้ายก็ไปเจอกับบังแจ็ค แม่เสียดายวันนี้นะ ดอกเตอร์บุ๋มปนัดดาไม่ได้อยู่ด้วย <laughs> ไม่งั้นจะได้เห็นคนสวยอีกคนหนึ่งนะ
ค่ะ
<laughs> คือกลายกลายเป็นว่าคลิปตัวนั้นเนี่ย เป็นคลิปที่น่าจะโอละพ่อแล้วล่ะ คลิปคลิปที่ว่ามีเสียงหรือไม่มีเสียงคุณคุณกติกรับสารภาพกับคุณโบเนี่ย น่าจะไม่มีแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยประเด็นเรื่องนี้ก็น่าจะหายไปเลยนะ
อ้าว อ๋อ
อ
ค่ะและในืเรื่องที่คุณทนายโพสต์ด้วยล่ะคะดิว
ม
อืม
ลับคืนนี้จ่ายเท่าไหร่ให้ลูกพ้นคดีทางเงินสดรับไม่ได้เอาเพชรไปแทนได้นะไอ้เรื่องราวนี้มันไปโยงเกี่ยวกับเรื่องอะไรไหมหรือว่าไปเอามาจากไหนคะเรื่องนี้
อืม เวลาแวดวงของคนที่เป็นไฮโซนะ แต่คงจะไม่ใช่เคสนี้หรอกนะครับ
ค่ะ
เป็นแวดวงคนไฮโซนะครับคุณผู้ชม เวลาไฮโซเงินมันมีเป็นหลายพันล้านอะนะ เวลาลูกมีคดีความอะไรขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะถามเจ้าหน้าที่อะนะ ที่เป็นมือเป็นไม้ให้เขาเนี่ย ไป ไปเคลียร์ให้หน่อยสิ เนี่ยอย่าง อ่ะ อย่างฉันไปทำคนตายเนี่ย ฉันต้องจ่ายกี่ล้าน เอาแบบไม่ต้องขึ้นศาลเลยนะ ช่วย service ช่องทาง
อื ม
วี ไอ พี ให้หน่อย สำหรับไฮโซ ทีนี้ปรากฏว่าการจะไปทำแบบนั้นได้เนี่ย มันจะต้องเป็นกรณีที่คดีเนี่ยเป็นคดีที่ไม่ดัง
ค่ะ
เป็นคดีที่ไม่ได้สื่อมวลชนสนใจ หรืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับดารา ทีนี้ปรากฏว่าเรื่องนี้มันดังเกินไป
ค่ะ
สังเกตไหมครับว่าจะมีบาง บางคนเนี่ยพยายามบอกว่าเรื่องเนี้ยไม่ต้องไปให้หน่วยงานไหนมาทำหรอก เดี๋ยวให้ตำรวจทำเนี่ยจบแล้ว เดี๋ยวเขาจะสรุปแล้ว อย่ามายุ่งเลย คือเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ย มันจะทำให้มันเคลียร์กันง่ายขึ้นไงครับ ถ้าเป็นข่าวอย่างคุยแซ่บโชว์ตามจิกอยู่ทุกวันเงี้ย ผมจะกล้ามาจ่ายไหมอะ ผมก็ไม่กล้า
ค่ะ
เออ เพราะงั้นเนี่ย
อืม
ทุกคนน่ะเลิกสนใจเรื่องนี้แล้ว มันจะได้จบง่ายๆ จบไวๆ ทีเนี้ยเวลาที่เขาไฮโซเขาจ่ายกันนะนะ แต่เราก็ไม่ได้คุยถึงเรื่องคดีนี้หรอกนะ เวลาที่เราเขาไฮโซเขาจ่ายกันนะ ในวง ในวงวายพวกนี้นะ เขาก็จะจ่ายกันแบบง่ายๆ ไปเคลียร์ให้หน่อย อย่าให้ลูกต้องขึ้นลงขึ้นศาลเลย สงสาร สงสารลูก
ค่ะ
บังเอิญที่บ้านน่ะ ฉันทำธุรกิจขายเพชร
ค่ะ แล้ว แล้วทนายไป
ค่ะ
ก็
รู้มาจากไหนอะคะ <chuckles> ทนายไปทราบเรื่องราวนี้จากไหนอะคะ
เรามีสายสืบอยู่ทั่วโลกครับ เครือข่ายเราเยอะฮะ
อืม ค่ะ
อ๋อ อันนี้ที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงคดีคุณแตงโมนะคุณผู้ชมนี้เราเปรียบกว้างๆว่ามันเคยมีข้อมูลว่าเป็นแบบนี้อะพี่ยานะคึะ
อือฮ ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้ว แล้วกับกระแสข่าวที่ตำรวจ เอ่อ ออกหมายจับคนบนเรือเพิ่มอีก สอง คนน่ะค่ะ รายละเอียดมันเป็นยังไงเหรอคะ?
อืม โอ้ยไม่จริงหรอก กระแสข่าวก็คือกระแสข่าว จะออกหมายจับทำไมล่ะ ในเมื่อเขามารายงานตัว เขามารับทราบข้อกล่าวหาอยู่ เพียงแต่ว่าตอนนี้แหละครับ จังหวะที่เราจะต้องตาม เพื่อจะไปถามว่าความยุติธรรมที่คุณแตงโมควรได้เนี่ย อย่าให้มีใครมาเรียกรับผลประโยชน์เลย เอาให้มันตรงๆ เอาให้มันชัดเจน ผมไล่วิเคราะห์ทีละจุดนะ กระแสข่าวที่บอกว่าจะมีการออกหมายจับ อ่ะ มาดูก่อน มาดูก่อนครับว่าในสามคนที่เหลือ หรือ หรือ เอ่อ ตอนนี้โยคีไม่ใช่โยคีแล้วเว้ย สึกมาแล้วเว้ย เป็นคนธรรมดาแล้ว ในห้าคนจะมีคนมีข้อหาเพิ่มไหม
ค่ะ
ในห้าคนตัด ตัดสอง สองคนขับเรือไปก่อนก็จะเหลือสามนะ ชูอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าสามอย่างนี้แล้วกัน อ่ะ ในสามคนนี้กระติกเนี่ยเป็นคนที่คุณแม่เนี่ยคาใจที่สุด แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ากระติกเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ไม่ผิดกฎหมายที่สุดแล้วนะ เพราะงั้นผมตัดออก
อืม
ผมตัดออก
ค่ะ
เหลือสองคนคุณแซนกับคุณจ๊อบ สองคนเนี่ยคุณแซนเป็นคนที่บอกว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ แล้วถ้าผลทางวิทยาศาสตร์มันพิสูจน์มาแล้วทุกหน่วยงานเราใช้คำว่าทุกหน่วยงานเลยพิสูจน์มาแล้วไปดูแล้วมันปัสสาวะไม่ได้ เมื่อมันปัสสาวะไม่ได้แสดงว่าสองคนเนี้ยคุณแซนน่าจะโดนเรื่องของแจ้งความเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสามเจ็ด
อืม
ซึ่งหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยโทษมันจำคุกแค่หกเดือน
ค่ะ
ปรับแค่หมื่นเดียวซึ่งโทษมันเบามากมันเบามากเลย
ค่ะ
เหลือคนสุดท้ายก็คือคุณจ๊อบคุณจ๊อบเนี่ยที่มีเสียงล่ำลือเนี่ยว่าเขาทิ้งขวดไวน์ ว่าเขาทิ้งแก้วไวน์ เมื่อวานเนี่ยนะครับมันมีคลิปอันหนึ่งผมว่าทุกคนเห็นมาตั้งนานแล้วแหละคลิปตัวนี้มีความสำคัญแบบนี้ครับคลิปตัวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเวลาแค่ประมาณสิบกว่านาทีเนี่ยในคนบนเรือเนี่ยดื่มแชมเปญกันคนหนึ่งเนี่ยเกือบขวดแล้วว่ะ แค่สิบกว่านาทีอ่ะคุณผู้ชม แสดงว่าไอ้ตอนที่ไปถึงร้านอาหารแล้วกลับมาเนี่ย ไม่ใช่กินกันเป็นลังเนอะ เพราะว่าดื่มกันดื่มกันหนักมากทีนี้ประเด็นที่คุณเอาขวดไวน์ขวดแชมเปญแก้วไวน์ทิ้งลงจากเรือหมดเลย
อืม
อันเนี้ยเป็นประเด็นว่า คุณจ๊อบเนี่ย หรืออาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนเนี่ย ร่วมกันทำลายหลักฐานในคดีอาญาหรือเปล่า
อืม
อื ม
ไอ้ข้อหาเนี้ยโทษจำคุกมันห้าปี
อ
ค่ะ
เผลือเผลอเนี่ยคนทิ้งแก้วไวน์คนทิ้งขวดแชมเปญขวดไวน์จะติดคุกอยู่คนเดียวด้วยนะเพราะข้อหานี้เป็นความผิดต่อกระบวนการยุติธรรมเป็นข้อหาที่มีพฤติกรรมร้ายแรงที่สุดเพราะเจตนาทิ้งคือไม่ต้องการให้ตำรวจเจอขวดไวน์บนเรือเดี๋ยว
ม
ค่ะ
โทษหนักไหมคะ
เขาจะรู้ว่าเมา
โทษหนักไหมคะ คุณทนาย
โทษแค่ห้าปี โทษแค่ห้าปีปรับแค่แสนเดียวแต่ว่าพฤติการในคดีไงครับไอ้ประมาททำคนตกเรือเนี่ยมันยังเป็นความประมาทไม่ได้ตั้งใจแต่การทิ้งแก้วไวน์ทิ้งขวดไวน์ขวดแชมเปญอันนี้เจตนาทิ้งเพื่อไม่ให้ตรวจเจอว่าเมาแล้วเมาแล้วขับเรือ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยสองคนเนี้ยจึงเป็นคนสำคัญ
อา
ที่อยู่ในระหว่างการต่อรองกันอยู่ หรือ
ค่ะ
ค่ะ
เปล่าหรือเปล่า
ๆค่ะ เอาอย่างงี้คุณทนายขา
เลยยังไม่แจ้งข้อหาสักที
คุณทนายด้วยความที่เวลาเหลือน้อยเหลือเกิน คุณทนายสรุปสั้นๆได้ไหมว่าแนวโน้มคดีณตอนนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะไปในทิศทางไหนและจะจบเมื่อไหร่คะ
ทิศทางคดีนะครับตอนนี้ตำรวจเองเนี่ยก็ยังสรุปไปที่อุบัติเหตุเหมือนเดิมนะครับแต่จะมีประเด็นหนึ่งที่จะทำให้สังคมเนี่ยไม่จบไม่สิ้นก็คือ อุบัติเหตุที่ว่าแตงโมหล่นจากที่ท้ายเรือหรือตำแหน่งอื่นกันแน่
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้แผลต่างๆของแตงโมเนี่ยมีคนทำให้เกิดหรือโดนใบพัดเรือหรือโดนวัตถุตัวใดมากระทบอันเนี้ยต้องรอตำรวจเฉลยบางครั้งนะอาจจะเฉลยไม่ได้ก็ได้แล้วกลายเป็นปริศนาแล้วก็จะตัดจบแค่นี้เลยคุณผู้ชมคิดว่าเคลียร์หรือไม่เคลียร์ล่ะ
อืม
คืองงมากกับคำนี้ของคุณทนาย บางทีอาจจะเฉลยไม่ได้คืออะไรอะคะ
เฉลยไม่ได้เพราะ ไม่ยอมเฉลยไม่มีคนยอมพูดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีแค่คนบนเรือที่รู้ความจริงครับคนอื่นเนี่ยไม่มีหลักฐานชัดขนาดนั้นเราเพียงแค่บอกได้ว่าคนบนเรือเนี่ยโกหก
อืม
แต่ไม่รู้ว่าโกหกเพื่ออะไร
อ้าวคุณทนายคะอย่างนี้ถ้าไม่เฉลยไม่พูดความจริงทั้งหมดแล้วคดีมันจบได้เหรอคะอย่างนี้
ค่ะ
ก็ถ้ามันจบแล้วก็จะได้ไม่ต้องโยนไป ดี เอส ไอ ไง
อ๋อ
เมื่อวาน ดี เอส ไอ เขาก็มาสอบนะรู้ไหมนะในในกองบัญชาการมี ดี เอส ไอ มานะมาเองนะ
ค่ะ อืม ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะในเรื่องนี้หลายคนก็ลุ้นมาแบบ
ค่ะอืม
เวลานานเหลือเกินก็อยากให้จบด้วยดี
เนาะเป็นเดือนแล้วอะ ค่ะ
ตอนนี้ต้องรีบตามถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาตัดจบขึ้นมานะตอนหลังมารอลุ้นกันเนี่ยลุ้นไม่ไหวแล้วลุ้นอย่างเดียวครับโอนคดีไม่โอนคดี
นะคะ ค่ะ เหมือนที่โพสต์ล่าสุดใช่ไหมที่บอกดิวลับล่มอะไรหรือเปล่าคุณทนาย
ก็ ตอนนี้รอดูอย่างเดียวว่าจะกล้าแจ้งข้อหาหรือเปล่า
ค่ะ อ่ะแหมจริงๆอยากรู้อีกหลายเรื่องอยากอยากขยี้เหลือเกินแต่ว่าให้เป็นเรื่องของคดีที่จะสรุปกันแล้วกันขอบคุณคุณทนายมากๆเลยนะคะ
ได้ค่ะ เวลาน้อย <chuckles> ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ครับสวัสดี
ขอ
ะ
ครับ
บคุณค่ะ
ค่ะ อะ
ชมรายการคุยแซ่บShow แล้ว
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ